YouTube Channel รุงชัยหัวใจเกษตรเสนอรายการสรุปราคาขายส่งผักจากตลาดกลางสินค้าเกษตรทำเกษตรให้รวยด้วยการตลาดนำการผลิตพิชิตความยากจนราคาซื้อขายในแต่ละวันมีขึ้นมีลงราคาซื้อขายในตลาดกลางอาจสูงหรือต่ำกว่าราคาหน้าสวนและท้องตลาดทั่วไปตามสาเหตุและปัจจัยที่เกี่ยวข้องตามแต่ละพื้นที่สรุปราคาผักราคาขายส่งผักจากตลาดกลางสินค้าเกษตรประจำวันที่ 27มิถุนายน2565ราคาขายส่งผักกาดขาวหรือลุยจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด13บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด13บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งผักกาดแก้วจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด50บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด50บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งผักกาดส้อยจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด40บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด40บาทต totally cool. in, right ่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี at ่ยนแปลงราคาขายส่งผักกาดหอมจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด35บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด30บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับลดลง5บาทราคาขายส่งกวางตุ้งดอกจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด16บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด16บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งกวางตุ้งใบจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด12บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด14บาทต่อ,อก,กิโลกร,รมัมราคาปรับขึ้น2บาทราคาขายสูงยอดคณะจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด30บาทต่อ,อก,กิโลกร,รมัมวันนี้สูงสุด30บาทต่อ,อก,กิโลกร,รมัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง R ราคาขายส่งต้นคณะจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด16บาทต่อ,อก,กิโลกร,รมัมวันนี้สูงสุด16บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งกระลำปลีเขียวจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด13บาทต่อ,อก,กิโลกรัม วันนี้สูงสุด13บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งกลัมปลีขาวจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด28บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด28บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งกลัมปลีม่วงจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด25บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด25บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งกลัมหัวใจจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด18บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด18บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งกะหล่ำดอกจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด20บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด20บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งผักกาดเขียวปลีจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด9บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด9บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งผักบุ้งจีนจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด20บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด14บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับลดลง6บาทราคาขายส่งผักบุ้งไทยจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด90บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด100บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับขึ้น10บาทราคาขายส่งผักบุ้งนาจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด30บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด30บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งถั่วฝักยาวจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด40บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด36บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับขึ้น4บาทราคาขายส่งถั่วพูจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด40บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด40บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งถั่วลันเตาจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด80บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด80บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งถั่วลันเตาหวานจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด80บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด80บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งถั่วงอกจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด20บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด20บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งบวบหอมจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด24บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด24บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งบวบเหลี่ยมจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด16บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด18บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับขึ้น2บาทราคาขายส่งบวกงูจากตลาดกลางเมื่อวันสูงสุด28บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด28บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งแตงกวาจากตลาดกลางเมื่อวันสูงสุด18บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด12บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับลดลง6บาทราคาขายส่งแตงร้านจากตลาดกลาง มเมื่อวานสูงสุด22บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด20บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับลดลง2บาทราคาขายส่งแตงไทยอ่อนจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด32บาทต่อก like ิโลกรัมวันนี lion, ้สูงสุด30บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับลดลง2บาทราคาขายส่งแตงโมอ่อนจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด20บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด18บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับลดลง2บาทราคาขายส่งมะระขี้นกจากตลาดกลาง เม ok ื่อวานสูงสุด20บาทต่อกิโลกรัม <pandemia> วันน hey, ี้สูงสุด20บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งมาราจีนจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด28บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด28บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งฟักเขียวอ่อนจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด14บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด12บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับลดลง2บาท ราคาขายส่งฟักเขียวแก่จากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด10บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด10บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งผักชีไทยจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด120บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุดร30บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับขึ้น10บาทราคาขายส่งรากผักชีจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด100บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด120บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับขึ้น20บาท ราคาขายส่งผักชีลาวจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด40บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด50บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับขึ้น10บาทราคาขายส่งผักชีฝรั่งจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด20บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด24บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับขึ้น4บาทราคาขายส่งขึ้นช่ายจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด80บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด80บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งต้นกระเทียมจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด110บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด110บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งขิงซอยจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด25บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด25บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งขิงอ่อนจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด20บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด20บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งขิงแก่จากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด20บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด20บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งคาอ่อนจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด30บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด30บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งคาแก่จากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด20บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด20บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งต้นตะไคร้จากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด12บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด12บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งกระชายซอยจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด35บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด35บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งกระชายหัวจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด30บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด30บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งมะนาวจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด2บาท50สตางค์ต่อลูกวันนี้สูงสุด2บาท50สตางค์ต่อลูกราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งลูกมะกรูดจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด20บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด20บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งหอมแดงไม่ตัดจุกจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด60บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด60บบาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งหอมแดงตัดจุกจากตลาดกลางเมื huh ่อวานสูงสุด60บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด60บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งหอมหัวใหญ่ไทยจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด27บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด27บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งกระเทียมไทยมัดจุกจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด90บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด90บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งกระเทียมไทยแก่กรีบจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด50บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด50บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งพริกขี้หนูสวนหอมจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด180บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด180บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งพริกมันสดดำจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด50บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด50บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งพริกกะเหรี่ยงจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด150บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด100บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับลดลง50บาทราคาขายส่งพริกกินดาแดงจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด90บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด85บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับลดลง5บาทราคาขายส่งพริกกินดาเขียวจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด50บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด40บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับลดลง10บาท ราคาขายส่งพริกซูเปอร์ฮอตเขียวจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด70บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด70บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งพริกซูเปอร์ฮอตแดงจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด80บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด80บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งพริกยำเขียวจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด50บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด50บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งพริกยำแดงจากตลาดกลางเมื่อวันสูงสุด50บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด50บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งพริกยำขาวจากตลาดกลางเมื่อวันสูงสุด50บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด50บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งพริกชี้ฟ้าเขียวจากตลาดกลางเมื่อวันสูงสุด50บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด50บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งพริกชี้ฟ้าแดงจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด50บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด60บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับขึ้น10บาทราคาขายส่งพริกชี้ฟ้าเหลืองจากตลาดกลางเมื Minor ่อวานสูงสุด90 FT ดดาาบ,ลดลบาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด80บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับลดลง10บาทราคาขายส่งพริกยอดสนเขียวจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด70บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด70บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งพริกยอดสนแดงจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด70บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด70บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งพริกหยวกจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด50บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด50บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งพริกหวานเขียวจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด90บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด90บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งพริกหวานแดงจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด90บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด90บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งพริกหวานเหลืองจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด90บาทต่อกิโลกรัมว네ันน <us> ี้ส <hai> <us> <us> <questionnaire deme> ูง <us> ส <us> ุด90บาทต่อก <ival> <us> ิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งพริกไทยอ่อนจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด140บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด140บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งใบสะระแหน่จากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด100บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด100บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งใบมะกรูดจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด50บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด50บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งใบแมงลักจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด15บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด20บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับขึ้น5บาทราคาขายส่งใบโหระพาจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด15บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด15บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งใบกะเพราจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด15บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด15บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งใบยี่หร่าจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด30บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด30บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งต้นหอมจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด110บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด1 1 0บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งกุยช่ายดอกจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด80บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด80บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งกุยช่ายขาวจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด100บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด100บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งกุ้ยช่ายเขียวจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด60บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด60บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งดอกหอมจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด80บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด80บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งหัวเชยเท้าจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด13บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด14บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับขึ้น1บาทราคาขายส่งแครอทไทยจากตลาดกลางเมืม่อวานสานนูงสุด25บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด25บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งมะเขือเทศทอแดงจากตลาดกลางเมืม่อวานสูงสุด25บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด30บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับขึ้น5บาทราคาขายส่งมะเขือเทศเนื้อจากตลาดกลางเมืม่อวานสูงสุด65บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด65บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งมะเขือเทศสีดาจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด25บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด30บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับขึ้น5บาทราคาขายส่งมะเขือเทศราชินีจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด65บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด60บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับลดลง5บาทราคาขายส่งมะเขือเทศเชอร์รี่จากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด65บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ส anyway. <hop>. ูงสุด60บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับลดลง5บาทราคาขขยส่งมะเขือไข่เต่าจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด32บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด28บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับลดลง4บาทราคาขขยส่งมะเขือพวงแม่เด็ดขั่วจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด30บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด30บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขขยส่งมะเขือพวงเด็ดขั่วจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด40บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด40บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งมะเขือม่วงจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด24บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด26บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับขึ้น2บาทราคาขายส่งมะเขือยาวจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด30บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด26บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับลดลง4บาทราคาขายส่งมะเขือลิงจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด26บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด26บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งมะเขือเปาะจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด20บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด18บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับลดลง2บาทราคาขายส่งมะเขือลายจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด32บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด28บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับลดลง4บาทราคาขายส่งมะเขือเหลืองจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด20บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด20บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งมะเขือสดิ่งจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด24บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด26บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับขึ้น2บาทราคาขายส่งมะเขือม่วงก้านเขียวจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด120บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด120บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งมะละกอดิบจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด13บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด14บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับขึ้น1บาทราคาขายส่งมะละกอฮอลแลนด์จากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด38บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด38บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งฟักทองสีเมืองจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด20บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด20บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งฟักทองคางคกใหญ่จากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด20บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด20บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งลูกน้ำเต้าจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด24บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด20บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับลดลง4บาทราคาขายส่งชะอมจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด20บาทต่อกรมวันนี้สูงสุด20บาทต่อกมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งกระเจี๊ยบเขียวจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด24บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด20บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับลดลง4บาทราคาขายส่งข้าวโพดฝักอ่อนจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด24บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด24บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งผักกระเฉดมัดใหญ่จากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด250บาทต่อมัดวันนี้สูงสุด250บาทต่อมัดราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งยอดผักกระเฉดมัดเล็กจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด14บาทต่อมัด วันนี้สูงสุด14บาทต่อมัดราราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งนอไม้ฝรั่งเขียวจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด160บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด160บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งนอไม้ไผ่หวานจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด10บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด10บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งนอไม้ไผ่รว่วจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด20บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด18บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับลดลง2บาทราคาขายส่งหน่อไม้ไผ่ตรงจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด50บาทต่อกิโลกรัมว ah ันนี้สูงสุด50บาทต่อก <t> ิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งเนาะผักหวานบ้านจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด80บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด80บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งผักหวานป่าจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด90บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด90บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งมะรุมจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด30บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด30บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งดอกขจรหรือดอกสลิดจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด100บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด100บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งใบบัวบกจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด13บาทต่อกรม วันนี้สูงสุด13บาทต่อกำราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งผักแยงจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด10บาทต่อกำวันนี้สูงสุด10บาทต่อกำราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งผักแพวจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด13บาทต่อกำวันนี้สูงสุด13บาทต่อกำราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งสายบัวจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด16บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด16บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งดอกแคจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด70บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด70บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งใบชาพลูจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด40บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด40บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งหัวปลีจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด10บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด10บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งเห็ดฟางจากตลาดกลาง เมื no been, h, ่อวานสูงสุด120บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด120บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งเห็ดนางฟ้าจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด60บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด60บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งเห็ดนางฟ้าผู้ฐานจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด140บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด140บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งเห็ดขอนขาวจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด120บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด120บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งเห็ดกระด้างจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุดร70บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด170บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งเห็ดหนูหนูจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด64บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด64บบาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งเห็ดหอมสดจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด160บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด160บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงต่อไปเป็นราคากล้วยจากตลาดสี่มุมเมืองนะครับราคาขายส่งกล้วยน้ำว้าขาวนวลเบอร์เล็กจากตลาดสี่มุมเมืองวันนี้12บาทต่อวีราคาขายส่งกล้วยน้ำว้าขาวนวลเบอร์กลางจากตลาดสี่มุมเมืองวันนี้25บาทต่อวีราคาขายส่งกล้วยน้ำว้าขาวนวลเบอร์ใหญ่จากตลาดสี่มุมเมืองวันนี้30บาทต่อวี ราคาขายส่งกล้วยไข่กำแพงเพชรเบอร์เลขจากตลาดสี่มุมเมืองวันนี้28บาทต่อวีราคาขายส่งกล้วยไข่กำแพงเพชรเบอร์กลางจากตลาดสี่มุมเมืองวันนี้38บาทต่อวีราคาขายส่งกล้วยไข่กำแพงเพชรเบอร์ใหญ่จากตลาดสี่มุมเมืองวันนี้50บาทต่อวีราคาขายส่งกล้วยไข่จันทบุรีเบอร์เลขจากตลาดสี่มุมเมืองวันนี้22บาทต่อวีราคาขายส่งกล้วยไข่จันทบุรีเบอร์กลางจากตลาดสี่มุมเมืองวันนี้ 32บาทต่อวีราคาขายส่งกล้วยไข่จันทบุรีเบอร์ใหญ่จากตลาดสี่มุมเมืองวันนี้42บาทต่อวีราคาขายส่งกล้วยหอมทองเบอร์เล็กจากตลาดสี่มุมเมืองวันนี้350บาทต่อเข่งเข่งและ7วีราคาขายส่งกล้วยหอมทองเบอร์กลางจากตลาดสี่มุมเมืองวันนี้400บาทต่อเข่งเข่งและ7วีราคาขายส่งกล้วยหอมทองเบอร์ใหญ่จากตลาดสี่มุมเมืองวันนี้600บาทต่อเข่งเข่งและ7จวี ต่อไปเป็นราคากล้วยจากตลาดไทยนะครับราคาขายส่งกล้วยน้ำว้าดิบเบอร์เล็กจากตลาดไทยวันนี้25บาทต่อวีราคาขายส่งกล nah, ้วยน้ำว้าดิบเบอร์กลางจากตลาดไทยวันนี้20บาทต่อวีราคาขายส่งกล้วยน้ำว้าดิบเบอร์ใหญ่จากตลาดไทยวันนี้30บาทต่อวีราคาขายส่งกล้วยไข่เบอร์เล็กจากตลาดไทยวันนี้20บาทต่อวีราคาขายส่งกล้วยไข่เบอร์กลาง จากตลาดไทยวันนี้35บาทต่อวีราคาขายส่งกล้วยไข่เบอร์ใหญ่จากตลาดไทยวันนี้40บาทต่อวีราคาขายส่งกล้วยหอมทองดิบเบอร์เล็กจากตลาดไทยวันนี้200บาทต่อเข่งเข่งและ7หวีราคาขายส่งกล้วยหอมทองดิบเบอร์กลางจากตลาดไทยวันนี้350บาทต่อเข่งเข่งและ7หวีราคาขายส่งกล้วยหอมทองดิบเบอร์ใหญ่จากตลาดไทยวันนี้ 550บาทต่อเข่งเข่งและ7วิดวีจบการรายงานสรุปราคาขายส่งผักประจำวันขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ตลาดกลางสินค้าเกษตรผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับท่านได้เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์โปรดช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ